สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ตีก็พาเลาะอยู่แถวนี้นะคะ ที่นี่ก็คือโคราชเหมือนเดิมนะคะ ก็บรรยากาศอย่างที่เห็นถนนมิตรภาพข้างบนก็เป็นถนนมอเตอร์เวย์นะคะ จุดประสงค์วันนี้ว่าจะไปให้ถึงสระบุรีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าต้องแวะอีกหลายที่เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะ อยากให้ตีไปรีวิว เส้นทางรถไฟความเร็วสูงช่วงเขื่อนลำตะคองตรงเพื่อเรียกว่าอะไร บันไดขอม้าอะไรนี่แหละค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะซึ่งคลิปก่อนเนาะตีก็ไปถ่ายช่วงตอนเที่ยงนะคะ บรรยากาศดีมากสวยมาก แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงแบบจุดไฮไลท์ที่สวยมากๆ เป็นช่วงเขาเรียกว่าข้ามเขื่อนลำตะคองไปหาอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นอุโมงค์นะคะ จุดนั้นจะมีทั้งอุโมงค์รถไฟความเร็วสูง และมีทั้งอุโมงค์เขาเรียกว่าอุโมงค์รถไฟรางคู่นะคะ ซึ่งอยู่แต่ว่าก่อนจะไปเราก็มาชมวิวทิวทัศน์ถนนก่อนที่จะไปถึง เส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็แล้วกันเนาะนั่นแหละค่ะ จุดนี้นะคะน่าจะขึ้นกับเขาเรียกว่าอำเภอปากช่องโคราชหรือว่านครราชสีมา เป็นจุดที่ตีชอบมาถ่ายมากชอบมารีวิวมาก ใครผ่านไปผ่านมาก็เป็นอันตะลึงนะคะในกับความสวยความงามความอลังการงานสร้างของถนนมอเตอร์เวย์จุดนี้นะคะ บอกได้เลยสวยงามจริงๆนะคะ บวกกับความเจริญและบวกกับธรรมชาติภูเขาที่เขียวงามบรรยากาศดีท้องฟ้าที่สดใสสวยงามมากๆนะคะ มีเมฆผสมนิดๆอย่างเงี้ยค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะแล้วก็เห็นภูเขาที่สวยงามและถ้าขึ้นไปข้างบนยิ่งสวยอีกนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงเราก็ต้องเข้าตรงที่วัดที่เดิมแหละค่ะพี่พี่ เอฟ ซี เพิ่นเรียกว่าวัดอะไรวัดปากน้อยนี่แหละค่ะถ้าตีจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าเส้นทางนี้น่าจะเข้าได้อีกทางหนึ่งแต่ตีเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้า ว่าจะเข้าอีกทางไหนนะคะ น่าจะเข้าตรงทางเรียกว่าอะไรปากซ่องหรือเปล่าเนาะนั่นแหละค่ะแต่ว่าลองลองดูก่อนนะคะตีเองก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแต่ว่าถนนมิตรภาพตรงนี้นะคะ ข้างบนคือถนนมอเตอร์เวย์ตรงนี้คือตีได้มารีวิวหลายๆครั้ง และแต่ละครั้งจะมีบรรยากาศที่แตกต่างกันมากๆนะคะ สวยงามอลังการจริงๆนะคะ ดูนะคะ ถนนชั้นบนก็เป็นหลังคาข้างล่างก็วิ่งไปแบบชิลๆชมความสวยความงามนะคะเรียนกันซ้ายไล่ของเขาเรียกว่าของตอม่อก็เรียกกันหรือว่าเสานะคะ เสาทางด่วนหรือว่าเสามอเตอร์เวย์ข้างล่าง ตรงขวามือก็จะเป็นวิวของเขื่อนลำตะคองตอนล่างนะคะ แล้วก็จะมีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ มีจุดหนึ่งที่ตีสนใจมากๆนะคะ ที่ฟากเขื่อนตรงไปตรงภูเขาเนาะตีเองเคยไปแล้วแต่ตีไปไม่ถึงนะคะ จะเห็นมีหลังคาน่าจะเป็นบ้านคนหรือว่าอะไรนะคะ ตีสงสัยมากๆ และจุดนั้นจะมีเขาเรียกว่าอุโมงค์รถไฟความเร็วสูง แล้วก็อุโมงค์รถไฟรางคู่เนาะซึ่งวันนี้นะคะ มีพี่ เอฟ ซี แนะนำให้ตีไปตรงนั้นให้ถึงไปให้ถึงไปให้สุดแล้วจะเห็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากๆนะคะ วิวธรรมชาติของเขื่อนลำตะคองไปอีกฟากหนึ่งเราจะสามารถมองเห็นทุ่งกังหันลม แล้วก็ ถนนมอเตอร์เวย์นะคะมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก หรือว่าทางด่วนข้างบนนะคะ จะสวยมาก และก็จะมีบรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต้อนรับลมหนาวปีนี้ใครอยากไปเที่ยวที่ไหนแนะนำถ้าใครจะมาโคราชอย่าลืมไปปั่นจักรยานที่เขายายเที่ยงนะคะ ทางเข้าจะอยู่ที่อำเภอสีคิ้วเนาะ อาหารที่นี่บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นส้มตำไม่ว่าจะเป็นไก่ย่าง ไม่ว่าจะเป็นปลาเผานะคะ ที่ขึ้นมาจากเขื่อนใหม่ๆสดๆเลยนะคะพี่พี่ เอฟ ซี มาย่างโอ้ยน้ำมันย้อยปบๆบวกกับตำ ส้มตำหรือว่าตำโคราชหรือว่า จะชอบตำซั่วตำมั่วอะไรมีครบนะคะพี่ เอฟ ซี ท่านบอกได้เลยฝีมือนี่สุดยอดนะคะ อร่อยไม่แพ้ที่ใดเลยนะคะนั่นแหละค่ะเราก็ถึงจุดที่เราจะแวะแล้วเข้ามาข้างในมีเซอร์ไพรส์มากนะคะพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นงานบุญกฐินนะคะโอ้โหตีมองเห็นโรงทานนะคะโรงทานที่นี่เยอะมากเลยนะคะสามแถวเนี่ยน่าจะเป็นโรงทานทั้งหมดแล้วก็จะมีมันจะแยกเป็นส่วนๆนะคะ จุดหนึ่งเป็นโรงทานเนี่ยค่ะทุกคน
มีเครือข่าย
เนาะ
นะคะญาติพี่น้อง
จอดรถเสร็จเรียบร้อยเราก็มาหาชมบรรยากาศพาพี่พี่เอฟ
มิตรสหาย นะคะที่จะ
ซี มาชมบรรยากาศ อยู่ที่เขาเรียกว่าการแจกโรงทานก่อนแล้วเราค่อยไปทำบุญกันเนาะ
ขยายเครือข่าย นะคะสร้างบุญบารมี นะคะมาสร้างอุโบสถร่วมกันนะคะ
นั่นแหละค่ะที่นี่คือคือเรียกว่า วัดอะไรเนาะถ้าตีจำไม่ผิดมีป้ายอยู่ข้างบนตีอ่านไม่ทันนะคะ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณชัยรัตน์ อิงคณรงค์ศักดิ์ด้วยนะคะก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง
อ่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าวัดป่าน้อยหรือเปล่า
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ที่นี่คืออำเภอปากช่อง โคราชหรือว่านครราชสีมานะคะแถวนี้จะเป็นโรงทานทั้งนั้นเลยนะคะพี่พี่เอฟซีท่านนะคะอันนี้จะเป็นโรงทานโรงทานนี้น่าจะเป็นโรงทานผลไม้แล้วก็มีหลายๆนะคะ
อันนี้สีอะไรเนี่ยเขียว เขียว
ล้วนแล้วแต่เป็นคนไทยและผู้มี เขาเรียกว่า มาทำบุญก็แล้วกันเนาะบางคนก็มีต้นผ้าป่ามาด้วยมาทำโรงทานด้วยต้นผ้าป่าตั้งอยู่ข้างๆนะคะทุกคน
ทำบุญเชิญทางนี้เลยนะคะ ทำบุญหนึ่งร้อยบาทได้เหรียญ
ใครจะ เขาเรียกว่าศรัทธาเท่าไหร่เราก็สามารถ
หลวงปู่ศิลา
ปักใส่ได้นะคะหรือว่าทานไปตามตามๆกันไม่รู้ว่าตีจะพูดถูกหรือเปล่าเนาะนะคะแต่ว่าวันนี้บอกได้เลยว่าคนเยอะมากเยอะ
จากสิบเอกวิษณุกรนะคะหนึ่งพันบาท
จริงๆนะคะนะคะ
ได้หนึ่งไตรแล้วก็ได้เหรียญ
ตีเองวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะมาเจอของฟรีอีกแล้ว
แล้วก็พร้อมกำไรด้วยค่ะคุณแม่ค่ะโอสาธุคุณแม่
นะคะทุกคนคนเยอะมากๆเลยนะคะ
อ่าอ่าคุณยายมากับหลานนะคะ
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นตรงนั้นก็เป็นโรงทานฟากโน้นก็เป็นโรงทานสามแถวนี้จะเป็นโรงทานทั้งหมด
อ่าคุณยาย
และที่สำคัญนะคะพี่เอฟซี
การทำบุญนะคะ
ทุกท่านจากที่ตีได้ยืน
หนึ่งร้อยบาทรับเหรียญหลวงปู่ศิลา
มาแล้วก็ ปะปนคนทั้งคนไทยนะคะ ทั้งคนไทยแล้วก็มีแรงงานต่างด้าวด้วยนะคะ หรือว่าแรงงานต่างชาตินะคะ ทุกคนหรือว่าคนต่างชาติก็แล้วกันเนาะ
เพิ่นแจกหยัง
อาจจะมีแรงงาน ซึ่งในนั้นก็ตีเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นต่างด้าวเนาะมาผสมปนเปเพิ่นอยู่วันนี้ก็ถือว่าตีเองคิดว่ามีแค่ตีคนเดียวนะคะ ทุกคนคิดว่ามีแค่ตีคนเดียวที่เป็นต่างด้าวตีแล้ว
อ๋องดใช้เสียงก่อนเนาะ
ทีนี้นะคะ
งั้นก็
ทุกคน
ขออนุญาตไปทานโรงทานก่อนแล้วกันนะคะ
เยอะมากนะคะ ไม่รู้ใครเป็นคนไทยใครเป็นคนต่างด้าวแต่ว่าแยกออก
ค่ะ พี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีค่ะ
เวลาเพลนะเพลของพระสงฆ์
เนี่ยค่ะ ก็คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ที่วัด
ต่อแถว
นาฬิกานะถวายภัตตาหารเพล ส่วนของพระสงฆ์แล้วก็
ต่อแถวนะคะ
ส่วนของศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
เอา กินโรงทานก็แล้วกันเนาะเนี่ยแหละค่ะ
ก็จะได้ไปแห่องค์กฐินนะโยมนะเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณ
อยากให้ดูนะคะ ไม่รู้
หลังจากที่พระสงฆ์
ไม่รู้ว่าเพิ่นต่อแถวอะไรนะ
ฉันภัตตาหารเพลเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
นะคะ
ญาติโยมนะที่ไปร่วมแห่องค์กฐินรอบอุโบสถก็จะเสร็จสิ้นพอดีนะ เราก็มาพร้อมกันที่มณฑลพิธีแห่งนี้เพื่อที่จะได้ประกอบพิธีทอดถวาย
บรรยากาศ
ผ้ากฐินสามัคคีนะโยมนี่ก็เป็น กำหนดการเพราะฉะนั้นก็ ใช้เวลาไม่เกินประมาณเที่ยงวันนะโยมนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตอนนี้ก็ทราบว่า สายบุญสายศรัทธาต่างๆก็เริ่มที่จะทยอยมานะก็ยังมีเหลือในส่วนของ บางสายบางศรัทธาเท่านั้นที่กำลังเดินทาง ที่ยังมาไม่ถึงนะโยมนะก็ขอใช้เวลาในช่วงนี้เนี่ย ได้รอความพร้อมอีกสักเล็กน้อยนะโยมนะหลังจากที่
ขออนุญาตนะคะ ขอ
ทุกภาคส่วนทุกฝ่ายทุกศรัทธามาพร้อมกันแล้ว
ขอเป็นช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็
เราก็จะได้
สตรอเบอรี่ค่ะ
แห่องค์กฐินรอบอุโบสถ
ขอบคุณค่ะขออนุญาตนะคะ
ได้ ทีนี้ทางวัดเขาน้อยคงคา
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้ รับความร่วมมือได้รับการ อนุเคราะห์จากโรงเรียนปากช่องสองโดยชมรมลูกหลานนักเรียน ของโรงเรียนปากช่องสองได้ นำกองยาวนำกองยาว มาแห่นำหน้าองค์กฐินนะโยมนะอันนี้ก็เป็น ก็ค่อนข้างค่อนข้างจะย้อนยุคนิดหนึ่งนะย้อนยุคหลายที่หลายแห่งก็อย่างนี้ โดยทางวัดเขาน้อยก็อยากจะส่งเสริม กิจกรรมของลูกหลานนักเรียนที่ ในส่วนของ กลุ่มงานที่เกี่ยวกับ การแสดงต่างๆเช่นกองยาวนี้เป็นต้นในวันนี้ก็คงจะได้
เราซื้อโรงทานอะไร
ให้ญาติโยมได้ร่วม
อนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
กองยาวของคณะลูกหลานนักเรียนที่นำมาโดยคณะคุณครู
เอ๊ะ
ของ หลวงพี่ใหม่ ใหม่ เออขอถังให้พ่อสมควรสองถัง ที่ที่ให้โยมทางโน้นเก็บไว้ เออ
อื้อฮือ ขออนุญาตหน่อยนะคะ ขอถ่ายภาพหน่อยนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
อันนี้จะเป็นของหวาน
กุญแจก็ไม่เอาออกใช่ไหม
ทาง
เออเอาเอาให้มันหน่อยก็แล้วกันแม่งมันลืมไง
ร้อนญาติโยมได้
โอเคโอเค
ตามอัธยาศัย
นะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอุ้ยอะไรก็น่ากินกันหมดนะคะแล้วก็ต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะต่อคิวต่อแถวกัน มารยาทดีมากๆนะคะยอมรับนะคะนิสัยของคนไทย เป็นคนชอบทำบุญนะทำบุญทำทาน แล้วก็ทำด้วยใจนะคะทำด้วยใจนี่เพื่อเรียกว่าการให้ด้วยใจโดยไม่หวังผลตอบแทนแล้วก็ไม่จำแนกเชื้อชาติไม่จำแนกชนชาติชนเผ่าด้วยนะคะทุกคนใครมาคือได้กินใครมาต่อแถวคือได้กินทั้งหมดนะคะและวันนี้เนาะทุกคนแยกไม่ออกทั้งคนไทยคนลาวแยกออกตรงที่ภาษานะคะวันนี้ตีบอกได้เลยตีคิดว่ามีแค่ตีคนเดียวนะคะที่มาปนปะปนคนไทยแต่ที่ไหนได้นะคะทุกคน
ขออนุญาตหน่อยนะคะ ถ่ายภาพ
มีแรงงานต่างด้าวมาต่อแถวต่อคิวกินโรงทานกันเยอะมากนะคะแยกออกตรงที่ภาษาคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะคือเพื่อนมานำกันเพื่อนจะคุยกันแบบเพื่อนจะคุยกันเนาะ
โชคดี ได้มาเจอ กินได้เหรอคะ
นั่นแหละค่ะตีก็เลยอ้าว
กินได้เหรอคะ
นี่ก็ยังมีคนต่างชาติต่างด้าวมา
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ด้วยกันเลยนะคะเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นึกว่ามีแค่ตีคนเดียวอะไรอย่างนี้คือไม่ได้ดราม่านะคะพี่ เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าพี่ๆคนไทยหรือว่าคนที่เพื่อนมาทำบุญเพื่อนก็
ขออนุญาตหน่อยนะคะ
ให้ด้วยใจแล้วก็ทั้งรอยยิ้มทั้ง
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
มีความสุขแบบแต่ละคนที่มามีทั้งรอยยิ้มนะคะอย่างที่เห็นเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
การถ่ายภาพแต่ละทีของตีนะคะตีต้องขออนุญาตทุกครั้งนะคะพี่ เอฟ ซี ทุกท่านตีขออนุญาตขึ้นแล้วนะคะตีถึงก็ได้มาเดินถ่ายนะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละบอกได้เลยการมาโคราชวันนี้ของตีเป็นวันที่มีความสุขจริงๆนะคะได้กินทั้งของฟรีได้กินได้ทั้งได้ทำบุญไปด้วยนะคะพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละค่ะคือความสุขอย่างแท้จริงเสร็จแล้วก็เป็นตาสะออนเนาะคนหลายหลายนะคะพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแต่ละคนมายิ้มแย้มแจ่มใส ผู้แจกข้าวแจกของก็แจกไปผู้รับก็รับไปนะคะทำมาวันนี้ก็ถือว่าตีโชคดีมากๆที่ได้มาเห็นงานบุญกฐินอยู่ที่ โคราชนะคะ ทั้งได้กินด้วยนะคะ ได้ของฟรี สี่ห้า อย่างอยู่นะคะ ได้ขนม ได้น้ำเนี่ยค่ะทุกคนเนาะ นี่แหละค่ะ คือน้ำใจของคนไทยให้
อนุโมทนาบุญกับ เป็นข้าวเหนียวไก่ทอดนายมนกนะสาขาหนึ่งสองเลยนะ นะสาขาหนึ่งสองนะร้านปลาเผาสาขาหนึ่งสองเนี่ยอนุโมทนาบุญนะอนุโมทนากุศลกับคณะสัตยาญาติโยม นะ
ขออนุญาตนะ
นะอนุโมทนา นะกับคณะสัตยาญาติโยมนะโยมวันนี้นะมามากหน้าหลายท่านนะที่เดินทางมานะจาก
ค่ะ
นะ ทิศต่างๆนะมาจากทิศต่างๆนี่มาจากห้วยขวางนะมาจาก
ขออนุญาตนะคะ
นะมาจากกรุงเทพมหานครนะมาจากนะนครราชสีมานะมาจากในเมือง
อ้าวนี่ส้มตำขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
นะแล้วก็คณะโรงทานนะนำโรงทานมาด้วยจากสายไหมอนุโมทนาบุญนะ
อ่าเอฟซีทุกท่านนะคะ
อนุโมทนาบุญคณะลาดพร้าวนะลาดพร้าวคลองหลวง
อันนี้เป็นโรงทานส้มตำ ดูนี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ
นะแล้วก็ นะคณะธัญบุรี นะอนุโมทนาบุญกับคุณโยม
นะคะอันนี้จะเป็นข้าวนะ
นะสายบุญจากลาดกระบังทั้งสองคณะนะ
ว้าว
อนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็คณะที่ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถ
นะคะต่อแถวต่อคิวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
อนุโมทนาบุญมีตามรายชื่อรายนาม นะธรรมภาพขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะอีกหนึ่งรอบแล้วกันเพื่อที่จะให้โยมได้ชื่นใจนะให้พระอินทร์ได้ชื่นชมให้พระพรหมได้สรรเสริญ
นี่ โรงทานอะไรเนี่ย
นะให้คณะสัตยาญาติโยมได้มีความสุขมีความเจริญ
เดี๋ยวนี้จะเป็นโรงทานอะไรเนาะ ไอติม
นะยิ่งขึ้นไปนะขออนุญาตนะสัปปายะให้กับคณะเจ้าภาพนะ
อันนี้น่าจะเอาโรงทานไอติมนะคะ
นะ สามคนเลยคณะเจ้าภาพวันนี้นะอนุโมทนาบุญกับนะคุณโยม
อ่า ขออนุญาตนะคะ
นะจากห้วยขวางนะอนุโมทนาบุญจากโยมจากห้วยขวางคุณโยมชัยรัตน์นาอินทนรงศักดิ์นะทนายความและผู้บริหารบริษัท เอ พี เซ็นเตอร์จำกัดเนี่ยอนุโมทนาบุญนะอนุโมทนาบุญจากนาคณะสายไหม นาคุณโยมสุกรินคุณโยมสราพรตั้งดำรงรัตน์นาประธาน
คนเยอะมาก
ผู้บริหารบริษัทนายเดียนแปดนาจำกัด
นี่จะเป็นโรงทานอะไรเนี่
นาอนุโมทนาบุญด้วย
ย
นะอนุโมทนาบุญจากคณะลาดพร้าวนายโยมนะโยมจ๋าลาดพร้าวนี่มา กับนายมธนาสุนาผู้บริหารบริษัทธนาพาร่มรวยจำกัดนาบริษัทธนาพรีเมียมจำกัดนะอนุโมทนาบุญด้วยนะอนุโมทนาบุญจากคณะคลองหลวง นะคลองหลวงโดยคุณโยมนิติวัฒน์นาโพคินภูธนสิทธินะอนุโมทนาบุญผู้บริหารร้านชนนัดดาผ้าไหม
เอาได้แล้วเหรอคะ
ชนนัดดาผ้าไหมอนุโมทนาบุญ
ค่ะขออนุญาตถ่ายภาพด้วยนะคะ
คลองหลวง
ค่
อนุโมทนา บุญจากคณะครอบครัวสิริปุญญาโดยคุณ
ขอบคุณค่ะ
ธนพงศ์ผู้บริหารบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์นาตาปุ้ยเก่งนาตาปุ้ยเก่งอนุโมทนาบุญโยมตาแดง
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
นาโยมแดงโยมตายอนุโมทนาบุญจะมาเห็นนะอนุโมทนาบุญด้วยนี่ก็เป็นนักบุญนาชั้นแนวหน้านักศรัทธาชั้นนำนะ
โทษนะคะขออนุญาตนะคะ
ทำตามบุญ นาลอยอ้าวโยมแม่น้อยอนุโมทนา
<chuckles>
นาทำบุญตามโยมแม่นาโยมแม่บุญส่งทองสุขเนี่ยนานทำบุญตามรอยนะตามรอยรอยบุญโยมแม่อนุโมทนาบุญด้วยนะโยม
ค่ะ <chuckles> หมดแล้วสิ
นะโมทนาบุญกับครอบครัว นาสิริปุญญาโดยคุณโยมธนพงศ์บริษัท โรงงาน ผลิตนาตาปุ๋ยเก่งนาประกอบธุรกิจโรงผลิตอาหารเครื่องปรุงนาอาหารสำเร็จรูปนะจากธัญบุรีโดยคุณโยมชลิดาจินชัดนาอาจารย์ศาสตร์ฮวงจุ้ยนี่อนุโมทนาบุญด้วยจากสายลาดกระบังโดยคุณโยมสุเทพคุณโยมพันธิพาบัวลอยนะคุณโยมวาสิตา
นี่แหละเนาะเขาเรียกว่าการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนการให้ด้วยใจให้ด้วยความเต็มใจให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะสุขทั้งกายสุขทั้งใจอิ่มทั้งท้องโอเคนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านมาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะวันนี้ก็จะถ่ายทอดบรรยากาศอยู่งานบุญกฐินอยู่ที่อำเภอปากช่องโคราชหรือว่านครราชสีมานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปนะคะขอพูดอะไรสักหน่อยเห็นไหมคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อตะกี้นะคะจะมีถุงขยะนะคะ คนมาตั้งเยอะแต่แยะนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านแต่ขยะซักสิ้นทิ้งแบบนี้ไม่มีเลยค่ะคนมาเยอะมากนะคะแต่ว่านี่ค่ะจะมีถุงดำๆห้อยต้นโน้นเต้นเย็นอยู่นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนก็จะกินแล้วเพื่อนก็จะเอามาทิ้งใส่ถังขยะหรือว่าถุงขยะที่เพื่อนเตรียมไว้นะคะมัดใส่เสา ขาเต็นไว้ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังมีหมดนะคะเป็นระเบียบเรียบ